สวัสดียามเช้าครับ ตามกิจวัตรประจำวันเหมือนเดิม ได้ อุ้ย ไปอุ้ย อุ้ยไปอุ้ยไป เออ รีบถอยมาถอย รีบไผ่ขดมาเมีย ไผ่ขดเมียไผ่ขดมาเมียเมื่อมา ไผ่ขดมาเมื่อมา ไผ่ขดมาขดมาเมีย จะเข้าไปแค่ตรงนั้นมีทอเมียมาพายมาคว้ามา เมียมา เมียมาชิดมาเมียรีบเมียมา เมียมาลุมา เมื่อมาชิดมาชิดมากินนี่ ชิดนะ ไปพาน้องขึ้นตรงข้างบนนู่นดีว่า เมื่อมาเมื่อมาบิลีมาเมื่อมาเมื่อมาเมื่อมา เมื่อมาเมื่อมา เมื่อมาลงมาเมื่อมา เมื่อมา มาลงมาเมื่อมาเมื่อมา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  เมื่อมา เมื่อมามามาเมื่อมามามาลงมาขึ้นมาเมื่อมาชิดนะ เมื่อมา นี่ครับวันนี้ก็ไว้ ตรงนี้สั้นๆ พอได้กิน เมื่อมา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 ชิดมาเมื่อมามาลงมา เมื่อมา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  เมื่อมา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  ตรงนั้นทอ อย่าเข้าแขนี่มามามาตรงนี้มา เมื่อมาเมื่อลงมาชิดมา ลำลักใหญ่ ลำลักใหญ่ยัง เออ มาน้องปุ๊กมาชิดมาเมื่อมาชิดมาลูมามามาน้องมา ลำลักใหญ่ยันกินตรงนี้ลำสั้นๆ เออกินเลย กินเลยกินเลย นี่บนรุ่งบนรุ่งบนรุ่งบน action เออ ช่วยช่วยจ้าช่วยบนรุ่งบน บนรุ่งบน บนรุ่ง เออจ้าจ้ากันจ้า ครับน่ารัก ครับ เดี๋ยววันเย็น เอาลูกม่วงไม้ เดินสำรวจบริเวณโดยรอบก่อน โอ้ ยาดีจัง เดี๋ยวไว้ลักงาน ครับขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยว พาน้องปุ๊กลำก่อน